ไม่ยื่นภาษี หลบภาษี ยื่นภาษีไม่ถูก ยื่นภาษีไม่ครบ สรรพากรสามารถตรวจสอบภาษีเราย้อนหลังได้กี่ปี เป็นคำถามยอดฮิตของใครหลายๆคนเลยนะคะ วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยในข้อนี้กันค่ะ ว่าอำนาจในการตรวจสอบภาษีของกรมสรรพากรนั้น มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบย้อนหลังได้กี่ปี ขอแบ่งออกเป็นสองกรณี กรณีแรกคือ ไม่ยื่นแบบภาษีเลย สรรพากรสามารถตรวจสอบย้อนหลังเราได้สิบปี ส่วนกรณีที่สองคือ ยื่นแบบไม่ถูก ยื่นแบบไม่ครบ สรรพากรสามารถตรวจสอบย้อนหลังเราได้ห้าปี ถ้าเรามีรายได้ยังไง เราก็หลีกหนีไม่พ้นเรื่องของภาษี เพราะฉะนั้นเรามาทำให้ถูกต้องกันดีกว่านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือใครมีความเห็นอย่างไร หรือใครเคยโดนตรวจสอบภาษี ยังไงนำมาแบ่งปันกันใต้คลิป ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ